สวัสดีจ้า Hello everybody สำบายดีพี่น้อง มาได้จ้ามากินข้าวกับส้มบักหุ่งสำบายดีพี่น้อง Hello 大家好又見到金婆婆啦 โอ้ยหิวข้าวแห้งพี่น้อง มาเด้อส้มตำจ้าส้มบักหุ่งส้มบักหุ่ง วันนี้ตำลูกหนึ่งตำหมดเลยนะคะกะว่าจะกินสองมื้อเด้อกินข้าวกับส้มตำจ้ามา หิวข้าวหิวข้าวแห้ง วันนี้ของกินเยอะแยะเต็มโต๊ะไปหมดเลย แต่จะกินข้าวกับส้มตำ มีทั้งขนมมีทั้งทุเรียน อืม อร่อย กินข้าวกับส้มตำแซ่บ มาเด้อจ้า โอ้ยเผ็ด ใส่พริกไปซะเยอะเลย <coughs> เผ็ด ผักไม่มีอะไรมีโหระพา มีอยู่หน่อยนึง มากิน Hello everyone, come to join with me. Yeah, today I have spicy papaya salad with the rice. 食木瓜沙律同埋一齊飯。今日想食呢啲。嗯，อร่อยอร่อย แซ่บมาเด้อมาเด้อ มาเด้อส้มบักหุ่งมาเด้อ กินแซ่บอีกแล้ว กินอันนี้มันคือบ่อ้วนหรอก กินข้าวกับส้มตำมันบ่อ้วนหรอก อืมแซ่บ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ Come on everybody, come to eat with me. Spicy papaya salad with rice. Very yummy, spicy.
又好味又好辣。ไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกันน่ะ กินอยู่ทุกวัน กินจนไม่รู้จะกินอะไรแล้วพี่น้อง เอาง่ายๆแล้วกัน กินง่ายๆ กินแล้วมีแหงใช้ได้ โอ้ยเผ็ด ตำปลาร้าลืมใส่ปูเอ้า <laughs> ลืมใส่ปู เอาไว้เที่ยวหน้าก่อน ซื้อปูเค็มมาลืมใส่ปูเค็ม อืมแซ่บ โอ้ยเผ็ดแท้ ต้องเผ็ดจังแซ่บ มาเด้อผู้ใดยังมาทันได้กินข้าว มากินข้าวก็สมบักฮุงจ้ามากินกับแม่ใหญ่ทองม้วนเด้อ เลยละตายข้าวจะใส่เสกละ โอ้ยเผ็ด กินยังก็อดอยากนะไม่ได้อดอยากหรอก อยากกินจังสิ สมัยแต่ก่อนกินข้าวกับส้มตำเขาว่าอดอยากได้ล่ะ <laughs> ไม่ได้อดอยากหรอก โอ้ยเผ็ดเหลือเกินเนาะ เอาน้ำก่อนน้ำก่อน วันนี้ฉันมีทุเรียนแก้เผ็ดเนี่ย ซื้อทุเรียนลูกเล็กมา ทุเรียนจ้ะ ทำขนมไปสองชิ้น สองเม็ด เหลือไว้ให้ลูกสาวกิน โอ้ย เผ็ด ว้า very spicy เก่งหลักอ่ะ เลาะตะโหตะโหโตหลักจิวะ อืมเผ็ด โอ้ย วันนี้ฝนตกด้วยล่ะ ว่าฉันหูอื้อหมดเลย เผ็ดจนหูอื้อ กินแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะกินอีกรอบนึง โอ้ย โอ้ยเผ็ด โอ้ย ฉันตำใส่พริกเยอะไปหน่อยฉันตาลาย ไม่รู้พริกกี่เม็ดอะ ใส่ไปกระยุ่มหนึ่งอะ ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสด โอ้ยกินแล้วทีนี้มันอร่อยก็จริงนะมันจะตายสิเนี่ย <laughs> อ่า เผ็ดกว่าทุกเที่ยวนะเที่ยวเนี้ย เผ็ดจนออกร้อน มาเลยจ้าสำหรับใครที่วันเกิดวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิด สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เป็นมหาเศรษฐีจ้า เลยล่ะ ปิงกอกำหยาดสร้างหยาดจุกได้สร้างหยาดไฟหล่อล่าสร้างไทยกินห้องล่าพอห้อยซ้ำๆมาตายกะ อ่าหูหลากอ่ะแต่งซนนะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวเผ็ดเกิน เดี๋ยวจะกินทุเรียนทั้งเม็ดในแก้เผ็ด ไปก่อนจ้าไว้โอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ใหญ่ทองม้วนนำเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เอาไว้โอกาสหน้าค่อยพ้อกันแม่ใหญ่ทองม้วนใหม่เด้อจ้าวันนี้ยายทองม้วนไปก่อนจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า